สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานของท้องถิ่นในด้านที่ตั้ง ตำบลหนองน้ำใส เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่บ้านใหม่สามัคคี ในหมู่ที่ 5 ตำบลหนองน้ำใส มีระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้ว ประมาณ 37 กิโลเมตร ชื่อตำบลหนองน้ำใส ได้ตั้งชื่อจากสภาพภูมิประเทศ เนื่องจากในอดีตภายในชุมชนมีแหล่งน้ำหลายแหล่งที่ใสสะอาด ซึ่งชาวบ้านได้สามารถใช้ดื่มกินได้เลย และใช้บริโภคในชีวิตประจำวัน และในด้านการเกษตรได้อย่างพอเพียง เทศบาลตำบลหนองน้ำใส ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2551 ในด้านอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลดอนเมือง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออก ติดกับตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ด้านลักษณะภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศ พื้นที่ทางกายภาพเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาสลับกับที่ราบสูง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และที่ราชพัสดุภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศของตำบลหนองน้ำใส ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง จึงทำให้ตำบลหนองน้ำใส มีอากาศร้อนจัดในฤดูร้อน และหนาวจัดในฤดูหนาว ฤดูร้อนของที่นี่เริ่มต้นประมาณเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน มีอากาศร้อนมาก และฤดูฝนเริ่มต้นประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนตุลาคม มีฝนตกชุก และฤดูหนาวเริ่มต้นประมาณเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ มีอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้ง แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญในปัจจุบันมี2แห่งด้วยกัน คือ 1. อ่างเก็บน้ำคลองมะเกลือ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเกต หมู่ 4 และ 2 อ่างเก็บน้ำขุนนิยม ทับ 6 ตั้งอยู่ที่บ้านทับ 6 พัฒนา หมู่ 18 ซึ่งแหล่งน้ำทั้งสองที่เป็นแหล่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ และใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรของประชาชนในหลาย ๆ หมู่บ้านภายในตำบล อาณาเขตปกครอง เทศบาลตำบลหนองน้ำใส มีพื้นที่ความรับผิดชอบทั้งหมด 101 ตารางกิโลเมตร หรือเท่ากับ 63,125 ไร่ ของพื้นที่ตำบลหนองน้ำใส โดยครอบคลุมจำนวน 18 หมู่บ้าน 21 ชุมชน และคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองน้ำใส ประกอบด้วย นายสมพรพิมพ์อุบล นายกเทศมนตรี นายมานะคำพันธ์ รองนายกเทศมนตรี และนายสืบฉ่ำกลาง รองนายกเทศมนตรี นายสมชาย ไกรอ่ำ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และนายสนั่น เพชรเสน่ห์กุล เลขานุการนายกเทศมนตรี และผู้ดูแลในส่วนราชการของเทศบาลตำบลหนองน้ำใส ได้แก่นายเจตพล ทุ่งกลาง ปลัดเทศบาลตำบลหนองน้ำใส เทศบาลตำบลหนองน้ำใส ปัจจุบันเป็นเทศบาลขนาดเล็กที่มีความพร้อมจะยกระดับเป็นขนาดกลาง โดยมีตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ เกณฑ์รายได้เทศบาล ข้อ 1 เกณฑ์รายได้เทศบาล เทศบาลที่กำหนดเป็นเทศบาลขนาดกลาง ต้องมีรายได้รวมเงินอุดหนุนทั่วไปที่รับจริง ซึ่งมิได้กำหนดวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในกิจการใด และต้องนำไปตราเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยไม่รวมเงินกู้ของปีงบประมาณที่ผ่านมา ซึ่งเทศบาลตำบลหนองน้ำใส มีรายได้ดังกล่าว รวมเป็นจำนวนเงิน 17,787,262 บาท และเทศบาลที่จะกำหนดเป็นเทศบาลขนาดกลาง ต้องมีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนในปีงบประมาณที่ผ่านมา ตั้งแต่ 20 ล้านบาทขึ้นไป โดยเทศบาลตำบลหนองน้ำใส มีรายได้ดังกล่าว เป็นจำนวน 31,690,506 บาท ข้อที่ 2 การประเมินปริมาณงาน ด้านค่าใช้จ่ายบุคลากร เศรษฐกิจและสังคม ดังนี้ ด้านค่าใช้จ่ายบุคลากรตามกฎหมายกำหนด เทศบาลตำบลหนองน้ำใส มีค่าใช้จ่ายบุคลากร รวมทั้งสิ้น 5,421,000